สวัสดีค่ะวันนี้ KruMam Kids มีคลิปสอนทำของเล่นเสริมพัฒนาการน้องๆมาฝากอีกแล้วค่ะ โดยเราจะนำ character ผีเสื้อที่น้องๆเคยเห็นตามสวนดอกไม้ มาทำเป็นเจ้าผีเสื้อกระดาษที่สามารถขยับปีกได้ด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วไปทำกันเลย ก่อนอื่นคุณพ่อคุณแม่ชวนน้องๆมาออกแบบผีเสื้อตัวน้อยในจินตนาการของน้องๆก่อนค่ะ โดยวาดพื้นที่สี่เหลี่ยมไว้ตรงกลางสำหรับติดอุปกรณ์ขยับปีกด้วยนะ เพิ่มลวดลายลงสีตามความชอบของน้องๆได้เลย ขั้นตอนต่อมาให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดกระดาษตามรูปทรงของเจ้าผีเสื้อออกมาค่ะ พับกระดาษตรงกลางตามคลิปได้เลยค่ะ น้องๆสามารถช่วยทำได้นะ สามารถฝึกสมาธิและกล้ามเนื้อมือได้ด้วย เมื่อพับถูกต้องตามแบบจะเป็นลักษณะเหมือนภาพในคลิปนะคะ ส่วนนี้จะเอาไว้ติดหลอดที่ใช้ขยับปีกได้ พักส่วนของตัวผีเสื้อไปก่อนนะคะ เตรียมหลอดที่มีขนาดความกว้างของรูต่างกันซึ่งสามารถสอดเข้าหากันได้ หลอดที่สอดไว้ด้านในตัดให้ได้ความยาวประมาณ สิบสี่เซนติเมตร และตัดปลายด้านหนึ่งให้เป็นแฉกยาวประมาณ สองเซนติเมตร ส่วนหลอดด้านนอกตัดให้มีความยาวประมาณ สิบเอ็ดเซนติเมตร ตัดปลายด้านหนึ่งให้เป็นแฉกยาวประมาณ ห้าเซนติเมตรค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย นำหลอดที่อยู่ด้านในมาติดกับตัวผีเสื้อที่เราเตรียมไว้ ติดบริเวณแกนกลางทั้งสองข้างให้แน่นด้วยเทปใสค่ะ ต่อมานำหลอดด้านนอกใส่เข้าไปตามคลิปวิดีโอได้เลย แล้วติดให้แน่นบริเวณปีกของผีเสื้อทั้งสองข้าง แนะนำให้ติดแค่ปลายๆหลอดนะคะ ผีเสื้อจะขยับได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วลองพับจัดทรงผีเสื้อของเราดูสักหน่อย วิธีเล่นแค่ขยับหลอดขึ้นลงสลับกัน ง่ายใช่ไหมล่ะ แค่นี้ก็พร้อมออกไปบินกันแล้ว
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา